สวัสดีค่ะ ช่อง BestChannel นะคะ วันนี้นะคะ ก็ มาอยู่เยาวราชนะคะ เรา อยู่ร้านไหนไม่รู้อะตอนเนี้ย อาหารรู้แค่อาหารเจก็ค่ะเหมือน
อันนี้หนูมากินอะไรคะ
มาเราจะมาซื้อของกินนะคะ และตอนที่อยู่บนรถเราบอกว่าอยากกินกระเบื้อง ซึ่งกระเบื้องคือขนมเบื้อง
<laughs> โอเค
นี่คือร้านอาหารเจ นะคะ เราจะมากินลูกชิ้นเจกัน
อันนี้ร้านอะไรรู้ไหมคะบะหมี่เจค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวให้ขายสั่นได้เนาะเราไม่นานค่ะพี่